ก็ ก็เป็นการให้ ธรรมะใน ภาคค่ำอีกหน่อยนึง หลังจากการได้สวดมนต์ทำวัด ปฏิบัติภาวนา ก็หนึ่งวัน ก็จะผ่านไปอีก ก็อยู่ที่ว่าเราได้ อบรมสติได้ เจริญขึ้นไหม เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะมี สติเจริญขึ้นหรือเป็นพระสติมากขึ้น หรือเป็นมหาสติ มากขึ้น ก็คือความระลึกรู้ ที่จะ อยู่กับปัจจุบันได้ ได้ชัดเจน ละเอียด รอบคอบมากขึ้น การวู่วามอะไรหรือความคิด หรือคำพูด หรือแม้การปรุงแต่ง จิตเรา เหมือนกับสติเป็นผู้ ที่ทำระลึกรู้ก่อน ที่ไม่ให้เกิด คือว่าความผิดพลาด ที่อาจจะแก้ไขไม่ได้ หรือแก้ไขไม่ทันแล้ว เรียกสติตามไม่ทัน ระลึกไม่ทัน ตัว ผู้ปฏิบัติจะรู้เองว่าเรา เหมือนกับวัดศีล วัดศีลเราได้รักษาจนสะอาด เป็นปกติ ที่ไม่ด่างพร้อย เราก็เห็น เราจะเห็นว่า ศีล รักษาเราด้วยกายด้วยวาจาไม่ให้เรา มีโทสะ วาดออกไป หรือมี กายทุจริต ที่กระทำออกไป ก็จะเห็นว่าเออนี่เราเป็นผู้สงบโดยศีล เราเป็นนักบวชจริง เราไม่ใช่บวช ข้างนอกอย่างเดียว เราบวชทั้งกาย ทั้งวาจาและใจด้วย จึงเป็นทางสงบของผู้ ที่เดินสู่เส้นทางของศีล ของการเจริญ สมถะและวิปัสสนา เพื่อ ทำให้แจ้งในที่สุด เพื่อไม่ให้จิตเราไป หลงในการปรุงแต่ง ที่ไม่มีปัญญา หลงในการปรุงแต่งที่ไม่มีสติ หลงในการปรุงแต่งที่ไม่มีสัมปชัญญะ ตอนนี้รู้แล้ว สิ่งที่คุ้มครองเราอยู่ ที่ว่ามีเทพรักษา ก็คือมีเทวธรรม มีศีลรักษา มี สติคุ้มครอง แล้วก็ธรรมก็รักษาจิตด้วย จึงไม่แปลก ไม่แปลก ที่มีคำว่าผู้ตื่น แล้วผู้ตื่นรู้ แล้วก็ผู้รู้ตื่น ก็ไม่สงสัย ก็อยู่ที่เราปฏิบัติและเรากำหนดได้จริง ก็สิ่งอยู่รอบตัวเราก็มีตลอดนะนั่งปัดเป่า อาตมาไม่ตอมก็ตอมอย่างมากนิดๆหน่อยๆก็ช่าง ร้อนบ้างก็ ธรรมดา ไม่ทำให้เป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ไม่มีเรื่องไปทำให้เกิดเป็นเรื่องขึ้นมา ไม่ คือเราจะไม่ตั้งเหตุอะไรให้วุ่นวายเนาะ ขัดข้องเนาะ ก็ก็ไม่ ไม่ประสงค์แล้ว เพราะ จิตได้กำหนดไปสู่ความดับมากกว่าความเกิด ความมักน้อยสันโดษมากความทะเยอทะยาน การไม่คลุกคลีหมู่คณะมากกว่าที่จะไป ลองกันคุยเล่นกันไม่มีแก่นสาระไม่เอา สู้ดูจิตดีกว่า แต่มาบอกหน่อย ถ้าไม่จำเป็นมาไม่อยากออกจากวัดแต่ก้าวเดียว ถ้าไม่มีกิจของสงฆ์ไม่ได้อนุเคราะห์ ภิกษุหรือญาติโยม คณะสงฆ์ ไม่ จิตมันยังไม่อยากเดินทางอะไร เฉยๆ มันมันไม่รู้ต้องขวนขวายอะไร เพราะสิ่งที่ขวนขวายนั้นล้วนแต่เป็น มันไม่ได้เป็นไปเพื่อ ความรู้แจ้ง หรือความทุกข์ ก็เป็นเรื่องของโลกโลก ก็ ก็ไม่ให้น้ำหนักมาก ก็เราอยู่ในโลก ก็ให้ใจโลกนี้ แล้วก็ใจ ระดับปานกลาง ไม่ถึงปฏิเสธเลยก็ไม่ถึงกับ ยอมรับเสียมาก เมามันไม่เอา เพราะอีกไม่กี่วันเราก็ต้องละ จากสิ่งนี้อยู่แล้ว และจะมานั่งปลูกสิ่งนี้ขึ้นมา มันก็คงไม่ใช่ หรือมานั่ง สร้างเหตุขึ้นมาใหม่ แล้วเมื่อไหร่จะละได้หมดนะ ถูกไหม ก็เราสร้างเหตุใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนั่งละทุกข์กันอีกมานั่งดับทุกข์อีกมานั่ง แก้ปัญหาอีก แต่มามองไปไกลแล้วตอนนี้ มองไปแล้วว่าภูมิไหนเรา ภพไหนที่เรา จะไปภพนั้น สุดท้ายมันก็ไม่เลือกมันบอกเบื่อเกิดแล้ว เกิดอีกก็ทุกข์อีก ก็ที่ทุกข์ก็เพราะเราเกิดนี่แหละมานั่งกินมานั่งทานอยู่ โยมว่าจริงไหมล่ะถ้าโยมไม่เกิดโยมจะทุกข์ไหม มานั่งเกาหัวอยู่ไหม ไม่เนาะ มานั่งขัดใจอยู่ไหม ไม่นะ มานั่งคิดถึงคนนั้นคนนี้อยู่ไหม มานั่งกลัวเขาจะเข้าใจเราไหม แต่มาเข้าใจนะว่า ระยะทางหนึ่งโยชน์ มันสำหรับคนที่ เมื่อยล้า ราตรีอันยาวนาน บุคคลที่นอนไม่หลับ สังสารจักร แม้อีกหนึ่งชาติ มันก็มากสำหรับผู้ที่ไม่ยินดีในความเกิด ไม่เอา ต่อให้บอกเกิดมามีครบทุกอย่าง ก็ต้องมาดับทุกข์ดีนั่นแหละ ขนาดพระพุทธเจ้าชาติสุดท้ายก็ยังมาดับทุกข์เลย พระโมคคัลลาพระสารีบุตรก็เหมือนกันครูบาอาจารย์เรา พระมหาสาวก คติ สาวกทั้งหลายอิสาวก ที่เป็นเอกทะ ท่านถึงเข้านิพพาน ท่านเลือกนิพพานทั้งนั้นเลยจบ แต่พวกเราจะเลือกอะไรอ่ะ เลือกกู ของกู จบไหม ไม่จบ ไม่จบเล่นไม่เลิกเล่นไม่เลิกเล่นไม่จบจบไม่ลงกูอีกแล้ว อ้าวก็มีภูมิภพต่อไปอีก เล่นไม่เลิกอีกเกิดอีก จะเป็นอะไรก็สุดแล้วแต่ ไป สู่วัฏฏะทุกข์อีก เหรอ เมื่อก่อนก็คิดว่าเออเป็นนางฟ้าเทวดาน่าจะดี จะได้เสวยทิพยสมบัติ พึงประสงค์อะไรบุญญาฤทธิ์ก็ขึ้น ตามอำนาจ ฐานศีลภาวนาที่เรามีกำลังอยู่ของบุญนั้น เขาเรียกเสวยกุศลกรรมดี หรือว่าอยู่ในโลกที่เขาฌานก็อยู่ได้นะ ตอนนี้มัน เหมือนคนอิ่ม อาหารเต็มโต๊ะก็นั่งมอง เหมือนจะให้จะขย้อนออก มันประมาณนี้มันอิ่ม ใจถึงมันไม่อยากมันอิ่มแล้ว เลยสร้างบาตรคว่ำเลย เรียบร้อย ไปดูพระพุทธแสงธรรมบาตรคว่ำและโลกใหญ่ที่สุดในโลก เขาบอกทำไมถึงเป็นบาตรคว่ำ อิ่มแล้ว คว่ำบาตร จริงๆไม่อยากจะเสแสร้งแล้ว ไม่รู้จะ อยากได้ไปเพื่ออะไรอีกในเมื่อ อยากเป็นทุกข์กันหมดแล้ว แล้วเราต้องมานั่งดับทุกข์กับความอยากอีก เท่ากับเราหาเหตุ เนี่ยที่ภาวนากันที่ยังไม่สำเร็จกันส่วนใหญ่ก็เพราะ ยังหาเหตุอยู่ หาเหตุ ปฏิบัติก็จริงอยู่แต่ก็หาเหตุทุกข์อยู่ ใช่ไหม บอกว่าไม่ใช่เลย ถ้าไม่ใช่มานั่งยนรากงอกยังไม่บรรลุเนี่ยนะ ให้มันจริง ใช้หัวใจ ใจเรานั่นนะ ขัดเกลาไปเรื่อยให้มันรู้สิ ว่ามันจะไม่สว่าง ว่าจะไม่กิเลส เนาะ อ้าว สมควร เวลา แผ่เมตตาย่อกัน ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผล บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามารดาอุปัชฌาย์ครูอาจารย์ ทั้งลูกหลานญาติสนิทกัน คนเคยร่วมศีลทานงานทั้งหลาย มีส่วนได้ในกุศลผลของฉัน ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและเทวัน ขอให้ท่านได้กุศลผลนี้เถิด อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ ก็ขออนุโมทนาในกุศลผลบุญที่เราร่วมกันประพฤติปฏิบัติทุกรูปทุกนามเทิน ใคร จะบวชพระก็รีบสมัครได้นะวันที่สิบกรกฎาคม ก่อนเข้าพรรษา ในปีหกสิบห้าที่จะมาถึงก็อีกเดือนกว่าๆก็ต้องมา ฝึกขานนาคแล้วก็มา แสดงตัวก่อนไม่ใช่บวชแล้วก็มาวันใกล้ๆมันไม่ทันนะ